สวัสดีท่านผู้ชมก่อน
โอ๊ยไม่สวัสดีหรอก
ไม่สวัสดี <laughs> นายเอาอะไรมาให้
ไอ้ พวกหลงกับไอ้
ฮกหลงกับอะไร
ไอ้ไอ้นี่สาวน้อยป่าแป้งแต่มันเนี่ยเออมันยังไม่ออกนะ
สาวน้อยปากแป้ง อุ้ยตายแล้ว
อืม
อืม
มันยังไม่มัน
อันนี้ยายเอาเพาะเม็ดใช่ไหม
ไม่ไม่ได้พ่อเม็ดไอ้พ่อหัวผ่าหัว
ผ่าหัว
อืม
อันนี้คืออะไรฮกหลงเหรอ
เออสงสัยอ่ะ เออแล้ว
เอาหนูลืมเอาแคบหมูแล้วก็อันนี้ออกมาให้เฝ้าหลายเมื่อกี้อยู่บ้านแม่ผัว
ไอ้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 นี่นางกวัก
ตายละ นางกวัก
และไอ้นี่ไม่รู้มันมันมัน
ตายแล้วอะไร อะไรอ่ะ
ไอ้นี่มันก็เป็นบอลแต่ไอ้สีมันอันนี้เดี๋ยวเอาสีให้ดู พี่เพิ่งผ่าหัว
หรอ เอาไปแบ่งยายพายยังเนี่ย ท่านผู้ชมดูนะคะ เพื่อนที่อยู่คนไทยเอ่อคนไทยที่อยู่ที่นี่นะคะ ปลูกต้นไม้เหมือนกันแล้วก็นางเอามาให้
เอออันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยไอ
อะไร
ไอ้นี่มันจะออกมาเป็นสีนี้เออเพราะพี่ผ่าเพิ่งผ่าหัวมันไอไอตรงเนี้ยอืม
แบบนี้เหรอ โอเค
นี่แหละ
ขอบคุณนะยาย
โอเค
จะตามเข้าไปเอาไอ้นี่ไหม
ไม่เอาขี้เกียจนี่ไม่เห็นเหรอรถพี่หนักจะตายนี่
คิ้วนะให้เขาไปลบให้ไอ้ตรงนี้นะหางนี่นะมันเป็นสองหาง
โอ้ย
รีบไปทำ
สีมันก็ไม่ติดอยู่นี่ไปเปิดรถ
เอาเอามาใช้เขาอีกนะ
เอาไปดูแล เอาไปดูแลเองนะเว้ย
ว้าวขอบคุณค่ะเดี๋ยวนะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้บุรีใช้
ไม่ใช่ไอตอนที่พี่พ่อพี่ยังที่พี่ไม่ให้เพราะอะไรคือมันไอ มันยังไม่ออกพี่ก็เลยไม่รู้ว่ามันคืออะไรไง
ของเจ้ามีหรือยังอันอันเนี้ยอีเหนาอ่ะ
ยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูเอามาให้
คือพี่พี่ไม่พี่ที่พี่ยังไม่ให้คือพี่ไม่รู้ว่าไอไอ ไอกระถางนี้มันคืออะไรกระถางนี้มันคืออะไร
โอเค
ก็พอมันออกมาแล้วพี่ถึงเออ ไอเอามาให้โอเคไปกันนะ
อันนี้ก็เป็นนกกระทาไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้นี่มันอีกอย่างหนึ่งไอ้นี่
อะไรอ่ะ
มันออกมาไอ้มันจะแดงทั้งใบมันจะเป็นแบบนี้แต่มันจะแดงทั้งใบไม่ไม่เหมือนที่เราไปเอาไม่ใช่
จริงเหรอ
ไม่ใช่ที่เราไปเอา
อ๋อโอเคโอเค
คนละอย่าง
เดี๋ยว มาหลังมาเอาอันนี้นะ
เออโอเคเก็บแล้ว
บายบายท่านผู้ชมก่อนเร็วๆ <laughs> โอ้ยนางน่ารักมากเลยปลูกให้แล้วก็เอามาแบ่งสุรีนะคะไปแล้วไปแล้ว ค่ะทีนี้ก็กลับมาถึงบ้านนะคะมาอวดเอามาอวดเพื่อนๆนะคะ นี่ไม่คิดไปเอากับเพื่อนมาอันนี้ฮกหลงค่ะอันนี้อะไรไม่รู้นะคะ อันนี้เป็นสาวน้อยปะแป้งนะคะ อันนี้นางบอกไม่ใช่นกกระทานะคะคือมันเขาโตเต็มที่แล้วเขาจะแดงหมดเลย นางว่านะ อันนี้คือนางกวักนะคะอันนี้อะไรไม่รู้นะคะมามาเพื่อนให้มาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะคะหกกระถาง น่ารักค่ะนะคะ นางมีอะไรนางก็เอามาให้นะคะคือคนไทยในต่างแดนเนาะ มิตรภาพดีๆทุกคนแบ่งต้นไม้กันนะคะทุลีมีอะไรทุลีก็เอาไป เอ่อชวนเพื่อนไปเอานะคะวันนั้นชวนเพื่อนไปเอาบอลนะคะอันนี้นี่นี่คือ ต้นใหญ่ที่สุดแล้ว นี่อันนี้เป็นนกกระทานะคะ เออเนาะสีไม่เหมือนกันนะคะนกกระทาไอ้ตรงเนี้ยจะจางกว่านะคะ ส่วนเอ้ยเดี๋ยว ส่วนไอ้เนี่ยมันจะเข้มสีเข้มกว่า เนาะค่ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะมาอวดต้นไม้ค่ะ กวักมรกตค่ะคือ สงสัยคงต้องเปลี่ยนดินเนาะแล้วก็ใส่ปุ๋ยนะคะ ปลูกมานานหลายเดือนแล้วน่ะ ต้นเนี้ยสองต้นเนี้ยไม่โตสักทีนะคะแต่ต้นนี้กำลังสวยเลยนะคะ ที่รีมีอีกนะตรงนู้นเต็มเลย กวักมรกตนะคะ วัดนิดนึงค่ะกุหลาบค่ะทุกคน สีนี้มันไม่ค่อยออกมันไม่ค่อยบานนะคะอันนี้หอมมากเลย สีส้มนะคะ เขาบานเต็มที่ก็จะเป็นออกเหลืองๆนะคะที่ก็เป็นสีส้มเนาะ ไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ